รายได้ด้วย ถ้าอยากเป็นแบบนี้นะคะ รายการเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิงเหล่านี้
เนาะ
มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะ
อ่ะต่อ
อ้าวต่ออีกอันหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะวันนี้เรามีนวัตกรรมการตรวจหาความผิดปกติของลำไส้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดท้องเรื้อรังมาฝากนะคะซึ่งเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะมีอาการท้องอืดท้องแน่นเรอบ่อยขับถ่ายไม่เป็นปกติถ่ายท้องผูกสลับท้องเสียเรื้อรังเขาบอกว่าให้ระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
Synphaet ก็มีนวัตกรรมการส่องกล้องเอ่อเพื่อตรวจหาความผิดปกติในลำไส้ใหญ่นะคะไปฟังคุณหมอค่ะ
อาการปวดท้องแบบใดนะครับที่แนะนำมาพบแพทย์ มีอืดแน่นท้องนะครับ มีกินแล้วรู้สึกเหมือนเรอบ่อย หรือลักษณะของการอืดลมในท้อง หรือมีประวัติเรื่องของการถ่ายอุจจาระผิดปกติ เช่น มีปัญหาเรื่องของการถ่ายผูกสลับถ่ายเสีย นอกจากเรื่องของการตรวจจากเรื่องของการตรวจร่างกาย การเรื่องของซักประวัติแล้วนะครับ ที่มาใช้ในปัจจุบันก็คือการนำเรื่องของกล้องนะครับไปส่องตรวจเพื่อจะหาวินิจฉัยที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของตัวโรคทางลำไส้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะของการเกิดแผล เกิดเรื่องของการลำไส้บีบตัวที่ผิดปกติไปนะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีเรื่องของประวัติครอบครัวที่เป็นเรื่องของตัวมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เราก็จะนำคนไข้เหล่านี้มาคัดกรองนะครับ โอกาสการเกิดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอธรธวัฒน์ วุฒนานนท์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินอาหารแล้วก็ตับโรงพยาบาล Synphaet ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ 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 ค่ะ
ค่ะ เรานี่ต้องดูแลนะ ต้องดูแลร่างกายเสมอ แล้วก็คอยสังเกตถึงความผิดปกติเพราะอย่างที่บอกคือหมอที่ดีที่สุดคือตัวของเราเองเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่แล้ว
ถ้าเราสังเกตว่าเอ้ยอะไรมันผิดปกติไป
ค่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ไปได้ทัน
ใช่
และในเดือนนี้ค่ะอย่างที่บอกคือเดือนตุลาคมเป็นเดือนรณรงค์